สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก่อนอื่นเลยครูขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ครูชื่อครูอภิเดชชุมภูแสง หรือเรียกว่าครูเฟิร์สก็ได้นะครับ จากโรงเรียนนาคดีอนุสรณ์ครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของอะไร มาดูกันเลยครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับครูอยากให้นักเรียนลองสังเกตภาพเหล่านี้ดูนะครับ จากภาพนะครับนักเรียนจะเห็นรูปที่มีความสวยงามสร้างสรรค์ทั้งสองรูป ซึ่งล้วนแล้วแต่มีส่วนประกอบของทัศนธาตุที่สำคัญ นั่นก็คือเส้นนั่นเอง
เส้นหมายถึงอะไรนะครับ เส้นก็คือการที่เรานำจุดหลายๆจุดนะครับ มาเรียงต่อกันนะครับ จนเกิดเป็นเส้นนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเส้นเนี่ยก็จะมีหลายลักษณะอยู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามีกี่ลักษณะ ไปดูกันเลยครับ เส้นนะครับเราจะสามารถแบ่งออกได้สองลักษณะใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ก็คือเส้นตรงและเส้นโค้งนะครับ สองลักษณะใหญ่ๆด้วยกันนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เส้นตรงนะครับ เราจะแบ่งออกด้วยกันสามลักษณะใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ก็คือเส้นตรงแบบแนวตั้งนะครับ เส้นตรงแบบแนวนอน และเส้นตรงแบบแนวเฉียงนะครับ จะเป็นลักษณะยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ต่อมานะครับคือเส้นตรงแนวตั้งนะครับ เส้นตรงแนวตั้งเนี่ยก็จะมีลักษณะสำคัญก็คือจะตั้งฉากกับพื้นแบบนี้นะครับ หรือว่าแบบนี้นะครับ ซึ่งหากนักเรียนยังนึกภาพไม่ออกนะครับ นักเรียนลองสังเกตเสาบ้านของนักเรียนนะครับ หรือว่าตรงประตูนะครับ จะเห็นเป็นเส้นตรงแนวตั้งนะครับ เส้นตรงแนวตั้งเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรงนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ว่าเส้นตรงแนวตั้งเนี่ยในธรรมชาติหรือว่าในสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
เส้นตรงแนวตั้งนะครับในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นต้นไม้นะครับหลากหลายชนิด หรือว่าที่ใกล้ตัวเราก็อย่างเช่นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั่นเองครับ
ต่อมานะครับคือเส้นตรงแบบแนวนอนนะครับ เส้นตรงแบบแนวนอนเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเส้นที่ราบไปกับพื้นนะครับ หรือว่าขนานไปกับพื้นในลักษณะแบบนี้นะครับ หากนักเรียนยังจินตนาการไม่ออกนะครับ ว่าเส้นตรงแบบแนวนอนจะมีลักษณะแบบไหนนะครับ ลองลองนึกภาพของทะเลครับ ครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะเคยไปทะเลนะครับ อ่า ทะเลเนี่ยนะครับ เมื่อนักเรียนมองไปไกลๆเนี่ยนักเรียนจะเห็นเป็นเส้นขอบฟ้านะครับ ไกลๆเนี่ยลักษณะแบบนั้นนะครับ เราเรียกว่าเส้นตรงแบบแนวนอนนั่นเองนะครับ
เส้นตรงแนวนอนนะครับเราจะพบในธรรมชาติอย่างเช่น เส้นขอบฟ้าที่เราเห็นในท้องทะเลหรือว่าผืนดินนั่นเองนะครับ
ต่อมานะครับก็คือเส้นตรงแนวเฉียงนะครับ หรือว่าเส้นทแยงนะครับ เส้นตรงแนวเฉียงหรือเส้นทแยงเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเส้นที่ไม่ตั้งฉากนะครับ แล้วก็ไม่นอนนะครับ ก็คือจะอยู่กลางๆนะครับนะ แล้วก็จะให้ความรู้สึกที่ไม่มั่นคงแข็งแรงนะครับ หากนักเรียนนึกภาพไม่ออกนะครับ นักเรียนลองโน้มตัวไปแบบนี้ก็ได้นะครับ โน้มตัวไปข้างหน้าแบบนี้ให้เป็นลักษณะเฉียง เห็นไหม ขนาดครูยังทำไม่ได้เลยนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเส้นตรงแบบแนวเฉียงหรือว่าเส้นทแยงเนี่ยในธรรมชาติหรือว่าสิ่งแวดล้อมของนักเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เส้นตรงแนวเฉียงหรือเส้นทแยงเรามักจะพบในสิ่งก่อสร้างที่เป็นทางลาด เช่น พีระมิด หรือว่าหลังคาบ้าน
ต่อมานะครับคือเส้นโค้งนะครับ เส้นโค้งเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเส้นที่โค้งนะครับ อาจจะเป็นทั้งโค้งคว่ำหรือว่าโค้งหงายก็ได้นะครับอ่าหรือว่าถ้าหากแปลกกว่านั้นนะครับ นักเรียนอาจจะเคยเห็นเส้นแบบที่มันขดเป็นก้นหอยแบบนี้นะครับนะหมุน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 แบบนี้เลยนะครับอ่าลองไปดูตัวอย่างกันเลยครับ
เส้นโค้งในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรามักจะเจอในภูเขาหรือว่าสะพานแขวนที่มีลักษณะโค้งหงาย เรามาทบทวนในเรื่องของเส้นกันดีกว่านะครับ เส้นแบ่งออกเป็นสองลักษณะใหญ่ๆด้วยกันนะครับ คือเส้นตรงและเส้นโค้ง ในเส้นตรงเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามลักษณะ ได้แก่เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน และเส้นตรงแนวเฉียง ในส่วนของเส้นโค้งนะครับ เรามักจะเจอเส้นโค้งคว่ำ โค้งหงาย หรือว่าโค้งก้นหอย
สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนบทเรียนในเรื่องของเส้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับ ในครั้งหน้านะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ สำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย